อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเป็นคาบวิชาวิทยาศาสตร์ จะมาเรียนเรื่องแรงดันในของเหลว เมื่อวัตถุอยู่ในของเหลวจะมีแรงที่เกิดจากของเหลวกระทำต่อวัตถุทุกทิศทาง โดยแรงที่ของเหลวกระทำตั้งฉากกับผิวของวัตถุ ต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่จะเรียกว่าความดันของของเหลว ในรูปแรงดันจะแทนเป็นตัว F วัตถุพื้นผิวที่โดนแรงกระทำเขาเรียกว่า A วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความดันของของเหลว ความดันของของเหลว ก็คือใช้สูตร P เท่ากับ F ส่วน A P เท่ากับ F ส่วน A ไม่จำเป็นต้องเป็นความดันของของเหลว ความดันของของแก๊ส ความดันของอากาศก็สามารถใช้ได้สูตรนี้ โดยที่ P คือความดันมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร หรือว่าพาสคาล F คือขนาดของแรงที่กระทำตั้งฉากกับผิวของวัตถุมีหน่วยเป็นนิวตัน A คือพื้นที่ผิวของวัตถุมีหน่วยเป็นตารางเมตร แต่เมื่อมีความลึก ความหนาแน่นของเหลวมาเกี่ยวข้อง ก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งอย่างยกตัวอย่าง อย่างมีนักประดาน้ำ2คนอย่างในรูป คนแรกดำน้ำ 20 เมตร มีความดัน 2,704 นิวตันต่อตารางเมตร คนที่2 ความลึก 40 เมตร มีความดัน 41,408 นิวตันต่อตารางเมตร 2 คนนี้มีความลึกที่แตกต่างกัน ความดันก็แตกต่างกัน ดูในตัวเลข ความดันกับความลึก ยิ่งมีค่ามากเท่าไหร่ ไอ้สองคนนี้ก็จะมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นความดันของของเหลวจะสัมพันธ์กับความลึกและความหนาแน่นของของเหลว ความหนาแน่นเราก็ต้องดูอีก ความหนาแน่นถ้าอยู่ในน้ำ น้ำจืด น้ำเค็ม มันก็จะมีความหนาแน่นอีกตัวเลขหนึ่ง อยู่ในเหล้าหรือว่าเอทานอลก็มีความหนาแน่นอีกระดับหนึ่ง อยู่ในเลือด มันก็มีความหนาแน่นอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้น ความหนาแน่น ความลึกและความดันจะมีความสัมพันธ์กัน อย่างในตัวอย่างก็คือดำน้ำ เพราะฉะนั้นยิ่งดำน้ำลึกเท่าไหร่ ความดันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ใช้สูตรเดิมไม่ได้แล้ว ต้องใช้อีกสูตรหนึ่งคือ P เท่ากับ rho GH โดยที่ P คือความดันของของเหลว มีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร หรือว่าพาสคาล ตัวโรหรือว่าความหนาแน่นของของเหลวมีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ตัว G คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก มีค่าคงที่ก็คือ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ตัว H คือความลึกของของเหลวมีหน่วยเป็นเมตร